สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่กองบินตำรวจนะครับ มาถ่ายทำนะครับ สารคดีของสอชนะครับ เกี่ยวกับ สถานพยาบาลนะครับ การช่วยชีวิตคนนะครับ ก็เลยพามาดู เฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้น่าจะปลดระวางแล้วนะครับ เลยอยากจะพามาดูนะครับ ว่ามีส่วน ประกอบอะไรบ้างนะครับ พากันมาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ อันนี้ก็เป็น เตอร์นะครับ 2312นะครับ รหัส จะพาไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เติมน้ำมันหรือเปล่า เติมเชื้อเพลิงหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็มี หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งนะครับ แล้วก็มีพลขับอีก หนึ่งสองที่นั่งนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ วันนี้ใครเนี่ย ไป พาไปดูอีกหนึ่งลำนะครับ หนึ่งลำนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้ใช้ภารกิจฝนหลวงนะครับ เครื่องนี้นะครับ ลำนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้เอาไว้ให้ทำฝนหลวงก็คือฝนเทียมนี่แหละครับ เลข 1609 นะครับ นับเป็นบุญนะครับที่ได้เห็นนะครับ นับเป็นบุญที่ได้เห็น